สวัสดีครับวันนี้นะครับผมภูมิ249 FC นะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะตอนนี้นะครับ EP ที่น่าจะ10กว่าแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีทีเด็ดนะครับ ไปที่มิเฉินลังเทพนะครับ เดี๋ยวฝากพี่ๆเพื่อนติดตามนะครับว่าพระองค์เนี้ยจะเป็นพระรุ่นอะไรนะครับและพี่เฉินลังเทพนะครับจะจบราคาหรือเปล่าจะต่อเท่าไหร่นะครับ แล้วเราไปลุ้นกันนะว่าพี่เฉินเนี่ยจะกระทืบผมหรือเปล่านะครับถ้าผมเป็นคนตีนมากๆนะไปกันเลยครับผมไป ตามมาครับ ไหนพี่เฉินอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
สวัสดีครับพี่เฉินลังเทพโอ้โหมาถึงล็อกตัวเลยอะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินลังเทพครับผม
นี่วันนี้นะฮะ
ก็มาพบกับผม
แล้วก็
เมียผมครับ
น้อง
ขนมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีครับ
แล้วก็นี่ท่านรัฐมนตรีการคลังพลลังเทพนะฮะก็นี่ก็เดอะจ๊อขอเดอะร็อกทักทายมีรักแฟนเพลงสักหน่อย
ก็วันนี้นะฮะเรามาพบกับอีกท่านหนึ่งครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมภูมิ249นะครับใช่ครับผมภูมิ
น้องภูมิ 249 ครับ
ไม่เบื่อกันพบปะเนี่ย
249 นะครับ ไม่เบื่อไม่เบื่อ
คือวันนี้เห็นบอกว่าคุณได้พระมาจากบรรพบุรุษโคตรเหง้าศักราช
เดี๋ยวเพิ่งเบื่อ ใช่มันเป็นโคตรเงาตลาดครับเป็นพระต้องบอกนะพระคู่นี้เป็นพระที่แบบลุงของลุงของ
กล่องเดิมอีกไหม
ลงข้างบ้านใช่ไหม
ลุงที
ลุงข้างบ้านป่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าบ้าน
ลุงอายุเท่าไหร่คราวนี้
ตอนนี้ลุง75
70
มันอายุมากทุกคนเลย
อันนี้กล่องเดิมไหมเนี่ย
ลุงเขาบอกว่าไปรับมาจากหลวงปู่เลยนะเนี่ย
ชื่อลุงแหลมหรือเปล่า
ลุงรับมากับมือเลย
ลุงรับมากับมือเลย
แต่ได้ข่าวว่าภูมินี่เวลาเขาเรียกอะไรภูมินี่เวลา burn หรือว่าเวลาดูดนี่อยากเห็นนะ
พี่อย่าเลย
เบิร์นท่อรถหรือว่าอะไร
พี่ดูดน้ำนี่ผมดูดได้สุดยอดเลยนะ
ไหนทำให้ดู
มีแก้วน้ำไหมเดี๋ยวผมดูดให้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
แก้ว
ลองดูได้ดู
นี่ ดูนะ
อ่ะ
โอ้ย
เรียนได้ปะ
นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
เป็นไงน้ำดูดน้ำไม่หมดเลยนะที่อยู่
กลัวแล้ว
เนี่ย
ลิ้นดี
นี่เห็นเป็นไงเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงขนลุกไหม
เห็นอย่างเงี้ย
อะไร
ของจริงอ่ะเงียบกริบขึ้น
อันนี้ใครเนี่ยไม่เห็นเมียไม่เห็นเหรอ
เมีย
อ๋อเมีย
เดี๋ยวแจกการ์ดแล้วเดี๋ยวบอกนะฮะ
ได้พี่
วันนี้พอดีนานๆก็เมียพี่มาทักทีก็ต้องเอามาทำคอนเทนต์กระจาย
ได้เลย
แต่ว่าน้อง
อันนี้เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็
ไม่ดีนะ
คนปัจจุบันนะ
ไม่ดีนะไม่ดี
แต่น้องเขาอ่ะมีอ่ะเดี๋ยวแนะนำหน่อยค่ะ
น้องมีผัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวแนะนำหน่อยแนะนำ
แนะนำว่า
ช่องทางติดต่อเพราะว่าเป็นเซียนพระสาว
อ๋อ ค่ะ ก็มีเพจนะคะเพ
เพจ อ๋อเพจอันนี้ก็
จ ขนมพระเครื่องนะคะก็ Facebook ก็ชื่อผิดการีคำแหงอนันต์สุขชื่อจริงนะคะค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเค
ติดตามอะไรครับติดตามเวลาไปเที่ยว
ตามน้องด้วย
เวลาไปเที่ยวร้านไหนชวนด้วย
ได้ครับพวกเราไปเที่ยวกันกินข้าวธรรมดา
เราไปเที่ยวที่ไหนครับ
ที่อาบนวด
ร้านกาแฟ
อ๋อร้านกาแฟ
อาบไปอาบไปเฉยอาบน้ำใช่สององค์
ก็วันนี้สององค์เนี่ย รุ่นอะไรภูมิแนะนำหน่อย
อันนี้เป็นพระชัยเป่งยงนะครับนี่หลวงปู่โตปลุกเสกปี
เขาใช้วัดปีครับ
2520 ครับพี่องค์นี้นี่ผมบอกเลยนะเป็นพระชัยรุ่นแรกเลยนะที่หลวงปู่ปลุกเสกครับพี่
ใช่ใช่
นี่อันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะปี 2510 นะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยอันนี้แกะซองกันเดิมมาเลยนะที่มาขายพี่เฉินนะครับเพราะว่า
ซองเดิมไหมเนี่ย
ลุงบอกใช่ไหมคะ
ลุงเขาเก็บซองไว้ลุงอายุเท่าไหร่76
เมื่อกี้บอก75
ขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นแล้วโอ้ย
นี่เป็นสองพระสองนี้แชมป์มากบอกเลยพี่เฉิน
แชมป์อีกแล้ว
มันสไตล์เหรอเพียบเหรอ
ก็สไตล์ไม่สไตล์ผมก็
สไตล์ไม่สไตล์
ผมตายไปแล้วรอบนึงแล้วตอนนี้
อะไรวะ
ลิ้นพันลิ้นพันมาก
ลิ้นมาลิ้นพัน
เดี๋ยวลองมาดูก่อนนะ
มาดูเหรียญรุ่นแรกก่อนนะเหรียญรุ่นแรก นี่ภูมินี่พอรู้ว่าอย่างเงี้ยคือราคาเนี่ยต้องขายใครไม่ได้แล้วถึงต้องมาหาพี่
ใช่
ขาย
เฉินเนี่ย
นั่นแหละ
ลังเทพมาดลังเทพอย่างเดียว
ไม่เขาอะไปแห่มา
แห่มาทั่วผมเดินได้ชั้นหนึ่งเนี่ยมาถึง
ทั่วแล้ว
ไม่มีใครซื้อ
ชั้นเนี้ย
ไม่มีใครซื้อ
ไม่มีเลยมีแต่ต่อเก๊
เพราะ ก็มาดูนะฮะเหรียญรุ่นแรกโอ้โห คือเหรียญรุ่นแรกเนี่ย
อย่าสวนนะ
ปกติเนี่ยผิวเนี่ยมันจะมีอยู่2โซนนะเพื่อนก็จะเป็นโซนแบบออกเก๊กฮวยเก๊กฮวยมันก็จะเป็นแบบแนวแบบใสๆทั่วกันทั้งเหรียญแล้วก็
ครับ
เก๊กฮวยเป็นสีดำไม่ใช่เหรอพี่
ถ้ายิ่ง เก๊กฮวยที่หนูดูนะ
มันจะใส่ยังไงวะ
ไอ้ด้วย
ที่
อันนั้นไม่ใช่เก๊กฮวยนะ
คือ
เลอะ
ถ้าเป็น
ไปไม่ถูกลิ้น
นี่ลืมเลยถ้าเก๊กฮวยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเนื้อมันจะเหมือนออกเคลือบๆหน่อยใสๆและยิ่งถ้ามีลุ้งในเก๊กฮวยราคาก็ยิ่งสูงเหมือนองค์ที่พี่เคยขายภูมิไปอ่ะ
ครับ ใช่จำได้อยู่
530,000พร้อมตลับเพชรเมื่อก็หลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนแล้วพี่องค์นั้นโคตรสวยมากเลยองค์นั้นสวยมาก
นี่น้องมันจะเอามาคืนเรามากเนี่ย
ที่ภูมิขายไปท่วมองค์นี้ก็จะเป็นโซนออกแบบเหมือน feel แบบคล้ายๆนาคๆหน่อยมันจะเป็นออกผิวไฟแต่ไม่ใช่กระไหล่นาคนะแต่มันจะเป็นโซนลักษณะอย่างนั้นนะเหมือนโซนแบบคล้ายๆผิวไฟแต่มันไม่ใช่ผิวไฟนะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อันนี้ออกน้ำกระเจี๊ยบหน่อยปะ
คือ น้ำกระเจี๊ยบ คือมันจะเป็นองค์แบบว่ากระไหล่เนี่ยมันจะแบบสว่างเป็นบางช่วงๆแล้วก็มีลุ้งหลายๆจุดองค์นี้ถือว่าลุ้งเยอะ
ครับ
ลุ้งหลายจุด
ไปทำอะไรมาไปทำอะไรไปทำอะไรผิว
ไปทำผิวมา
ไปทำผิวมา
ก็จมูกก็เดิม
จมูกเลอะเดิมเดิมเดิม
จริงๆเป็นองค์เดิมที่พี่ขายเขาไปแล้วเขาไปทำผิว
ใช่แล้วก็ทำผิวแล้วก็
ใช่
ใช่ไหม
ขายใหม่ ถ้าสวดหน่อยหนึ่งผมไม่ขายนะพูดตรง
เดี๋ยวให้เมียช่วยดูหน่อย
ให้เมียพี่ตัว
อีกแก
ให้เมียช่วยมีกล้องไหม
โอ้โห
กล้อง
นี่ครับ
เอา
เนี่ย
กล้องเดียวก็ได้มาเอากล้องที่แบบไม่ห้อย
ก็ไม่เดียวแล้ว
ค่ะ
เมียพี่เฉินสวยนะ
สวยไหม
จริงเหรอคะ
เบลเลอร์เลยอะ
พี่เฉินโอนเลยค่ะ
อุ้ยเมื่อก่อนใหญ่กว่านี้
จริงเหรอ
ใช่พี่เฉินให้
ลิ้นผมเร็วนะ
ไม่ห้อยยังไม่มีเดี๋ยวต้องซื้อให้ห้อย
พี่เฉินให้เอาออกพี่เฉินให้เอาออก
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้พระชัยเป็นยงนะพี่
พระชัยวัดเป็งยงนะ
องค์นี้นี่แชมป์โลกเลยพี่รู้ว่าเป็นสไตล์แบบนี้ไง
รอบที่แล้วก็แชมป์โลกรอบนี้แชมป์อีกแชมป์
แต่นี่กล่องจริงนะแล้วกล่องปลอม
นี่โลกของโลกอีกเหรอเนี่ย
โลกของโลก
โอ้โห
ผมบอกเลยองค์นี้ถ้าพี่เฉินนี่เก็บไปนะผมบอกพี่ประกวดงานไหน
อีกแล้ว
เก็บไว้เลย
นะ ติด1 ถึง 8นะแน่นอน
8 ติดที่8ด้วยวะ
ติดมีไอ้ติดมือ1 ถึง 8 ปี
หมายถึงว่า
ติดเลย8 ปี
ติดตั้งแต่ปีนี้อ่ะ
ซื้อมาแล้วติดมือหรือเปล่า
8 ปีแน่นอนต้องมี 8 ปี
ใช่8 ปี
ติดมือ8 ปี
อันนี้ก็ ไม่รู้จะติดตรงไหนวะภูมิ
สวยไหมเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าจมูกร้อยหูเต็มนะ
เต็มเลย
เพราะปกติพระหล่อโบราณเนี่ยปกติมันจะหล่อออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์หรอก
ไม่ค่อยสมบูรณ์ส่วนมากจะมีหลุมมีบ่อส่วนมาก
แล้วพระเนี่ย ใช่แล้วก็พระบางทีที่มันบางทีหล่อมาเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วบางทีก็จะมีเนื้อเกินพอมีเนื้อเกินไม่สวยงามเนี่ยเขาก็จะแต่งตะไบ
ใช่
บางทีพระเนี่ยพอแต่งตะไบไปแล้วพอไปโดนเนื้อเปิดมันก็จะแดงแต่ถ้าลักษณะตรงซอกแขนเนี่ยคือตรงนี้เขาจะเอาสกรูมาเจาะ
ตะปูเจาะมันถึงแดงใช่ไหม
ใช่เจาะแล้วมันจะเห็นเนื้อในแดง
แล้วบางองค์ที่มันแบบมืดๆเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรพี่เฉิน
ๆมืด
ที่แบบดำๆไปเลยตรงร่องเนี่ยไม่แดง
ๆบางทีพอ
อาจจะโดนอากาศใช่ไหม
โดนอากาศโดนอะไรมัน
ไฟมันดับ
อ๋อไฟมันดับอ๋อ
พอเวลามันโดนอากาศแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ผิวในที่มันแดงๆเนี่ยมันก็ดำได้ก็เหมือนอย่างก้นเนี่ยเวลาตอบโค้ดเนี่ย
ด้านหมดเลยที่มุกกู
ตอกเข้าไปพอกินเนื้อในมันก็จะแดงแล้วก้นเนี่ยไอ้มีรอยตะไบมันก็จะกินเห็นเนื้อในเมื่อกี้เป็นไงหนูส่องเหรียญรุ่นแรกแล้วสวยไหมคะ
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวย
ทำไมต้องเสียงสอง
นี
แม่งเสียงสองกันทั้งนั้นเลย
่ อยากเห็นหนูกระเด้งไงวันเนี้ย
อ่ะใจเย็น คลิปที่แล้วก็ดราม่าเยอะนะ
วันนี้ นานๆน้องเขามาหาที
เมียพี่เฉินนี่เมียคนแรกพี่เฉิน
มาแล้วใช้ให้เข็ด
เอาเลยเข็ดใช่ไหม
เพราะคราวก่อนหนูมาทำคอนเทนต์ก็เดินเมียออกจากห้องเลย
แล้วคนนี้ที่มีรูปกับพี่เฉินมาเนี่ยที่ลงรูปบ่อยๆอ่ะ
ใจใจ
ฮะใจใช่ไหม
ใช่ไหม
ยังไม่เลย
เออใช่
หายแล้วโดนแน่นอนโดนมีดฟัน
เฮ้ยแต่กล่องมันร้าวเนี่ยต่อสักหมื่น
โอ้โห
ต้อง
กล่องนี้เดิมนะพี่โบ
เดี๋ยว
ร้าวร้าว
ลุงเขาเก็บดีมาก
คราวก่อนนี่เอากล่องพระชัยสายฟ้ามา
ใช่
อันนี้กล่องที่เดิมลุงเขาเก็บดีนะพี่คือมันผ่านกับเวลามาพี่มันไม่มี
ให้มันร้าวเนี่ย มันร้าวมันร้าว
เดี๋ยวไปซ่อมให้
มันร้าว มันร้าว
เนี่ยก็คืออย่างเหรียญรุ่นแรกอย่างที่บอกคือผมอธิบายอ่ะคือมันไม่ใช่เหรียญผิวไฟเพื่อนๆ
แชมป์สองเลย
อือฮึ
แต่ว่าคำว่าผิวไฟอ่ะบางทีอ่ะมันจะ มีตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเนื้อผิวของกระไหล่เนี่ยมันจะเหมือนฟู่ๆตามซอกนะแต่ถ้าเป็นเก๊กฮวยเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนชุบนิกเกิลคือมันจะเงาทั่วกันทั้งแผ่นแต่อย่างเงี้ยถือว่าหายากกว่าหมายถึงว่าที่จะเป็นผิวอย่างนี้แล้วก็ขึ้นลุ้ง
ครับ
ถ้าเก๊กฮวยเนี่ยก็เจอเนี่ยจะขึ้นลุ้งถ้าสำหรับตัวพี่นะคนอื่นใครเจอมากเจอน้อยอาจจะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนแต่อย่างเงี้ยพี่จะเห็นน้อย
แต่ว่าพระบางเขาเรียกว่าอะไรพระบางรุ่นเขาก็ชอบผิวไฟ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่า
ใช่
ไฟมันจะมีเนื้อหน้ากระไหลหน้ากระไหลทองแล้วแต่อันนี้ว่าเดิมมากผมชอบ
ใช่ แต่อันนี้เขาจะไม่ได้เขาจะไม่ได้ผิวไฟ
ใช่ใช่
ออกแบบแนวลายเสือหน่อยลายเสือ
แน่พูดไอ้นี่เอางี้กัน
เฮ้ยห่วงมันไม่ติดนะห่วงมันต้องติดห่วงไม่ติด
ฮะ ห่วงไม่ติดเลย
ห่วงต้องติดห่วงไม่ติดนะ
มันเฮ้ยมันเดี๋ยวรุ่นนี้ถ้าห่วงติดนะไม่เดิมห่วงต้องออก
ไม่อ๋อห่วงต้องไม่ติด
ต้องไม่ติดห่วงไม่ติดต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไม่ได้ห่วงเชื่อม
เอางี้ป่ะ เดี๋ยวถามราคาก่อนอย่างเหรียญรุ่นแรกเท่าไหร่และอย่างนี้เท่าไหร่
ผมอยากขายคู่มากกว่าพี่พูด
โอ้โห
อืม
ยัดเลย
ตีคู่อยากตีคู่มากกว่าพี่แต่ถ้าไม่ได้คู่เนี่ยผมไม่ขาย
อยากมีคู่เหรอคะอยากมีคู่ไหมคะ
อยากมีคู่ครับ
นี่
พี่เฉิน
เอางี้อยากขายคู่ขอดูลิ้นหน่อย
คอนเทนต์บ้านแตก
เดี๋ยวลงคลิปให้ภูมิหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูเห็นเขาเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้แต่ลิ้นเขานี่ไม่ธรรมดานะ
เรียบร้อยครับ
ไม่ทันหายเลย
แต่ในปากนะ
ไม่ต้องขายคู่เลยเหรอวะ
ทำเมีย ขายคู่อยากขายคู่เพราะว่าผมซื้อมาคู่นะ
จริงป่ะ
อืม
จริง
คงจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายอ่ะ
ที่เราได้ซื้อขาย ว่ารอบหน้า
ซื้อมาคู่นี่จากลุงอายุ 76 ลุงแหลม
76 ปีครับ ใช่ครับ องค์นี้สวยคู่นี้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เอางี้ถ้าตีคู่เท่าไหร่ มันอาจจะตีเป็นยังไงดีวะ
ถ้าตีคู่นะพี่ผมว่า800,000แล้วกัน800,000
800,000 เดี๋ยว800,000นี้องค์นี้เปลือยๆนี่เท่าไหร่
ใช่ คือผมตีรวมคู่ดีกว่าพี่
มันตก 500,000 กว่าเหรอ
คือเอาคนละ 800,000
ใช่500,000กว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อไม่กี่เดือนก่อน
กะไม่กะซื้อบ้านได้
พี่เฉินผม
ใช่
ขายกะซื้อบ้านได้
บอกเลยนะเหรียญรุ่นแรกเนี่ยหายากมากผมบอกนะตอนนี้ทองคำอ่ะ10ต้องมี12 13ล้านตอนนี้15ล้านมีแน่นอนพี่แต่ยิ่งกระไหลทองก็สร้างน้อยสร้างหลักพันเองพี่ผมบอกเลยคือมันหายสวยอย่างนี้ยาก
รู้แต่นี่มันไม่ใช่ทองคำนะ จริงป่ะ
จริงๆผมบอกจริงพี่
เฮ้ยเดี๋ยวภูมิ พี่ขายอ่ะอันนั้นในตลับเพชรนะพี่จำได้
อ่า
เมื่อไม่กี่เดือนก่อนขายเองไป530,000เองนะ
อันนั้น
อันนี้พระเปลือย500,000 กว่าเลยเหรอ
พี่ดูผิวก่อนดูผิวก่อนผิวสวยกว่า
เกินไปเกินไปเกินไป
เมียจ๋าด่าหน่อย
เออ
เกินไปเกินไป
ต้องด่าเลย
เกินไป
เมียจ๋าสวดหน่อย
ที่รัก
นี่
โอ้โหแป๊บเดียวแข่งเลยที่รัก
เฮ้ยลิ้นทำงานไง
หนาว
ลดหน่อยนะคะ
โอ้ย
ลดหน่อยนะคะ
เมียเห็นจะตายแล้ว
ลดหน่อยนะ
โอ้ยพี่แต่ราคาหนักไงเนี่ยคู่เนี้ย
ลดหน่อยนะ
เอางี้ดีกว่าพี่เฉินต่อมาแล้วกันนะแต่ได้นิดเดียวพี่เฉินลองว่าราคามาได้นิด
นิดเดียว
500,000 ค่ะ
เดียว
โอ้โห 500,000
นี่เมียนี่เมียพี่ต่อนิดเดียวเองนะ
500,000สองคู่นี้ไม่ได้ไม่ได้
กันเองไงกันเองไง
ไม่ได้
เอ้ย
เอาไงวะพี่ลุยไหมเนี่ย
ลองดูพี่ลองดูว่าผมว่าพระนี้แชมป์
โอ้ยนี่หนักเลยนะเนี่ยราคา
ซื้อแพงแล้วพี่พระคู่นี้
ซื้อแพง
ก็เข้าใจแหละว่าพระสวยแล้วก็เดินไม่ถูก
สวยอันนี้บอกอันนี้ติดที่หนึ่งมาด้วยนะงานสมาคมใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ติดที่หนึ่งงานสมาคมมาครับเดี๋ยวใบประกาศรอมา3 เดือนใช่อันนี้ผมบุกน้ำลุยไฟไปประกวดมาเลยนะ
จริงป่ะ
ล่องเรือล่องเหว
3 เดือนนี่คือรอลงคิว
รอพิมพ์
เดี๋ยวอะไรลุยแล้วนะลุยน้ำ
ลุยน้ำลุยไฟลงเรือล่องเหว
ไป อ๋อ
แล้วทำไมลิ้นเป็นแผล
ลิ้นเหรอ
ลงน้ำ
ไปลงน้ำมา
อ๋อ
ลงน้ำมา
พอดีว่าลุยไฟไปหน่อยก็เลยลิ้นเป็นแผล
น้ำเหนียวด้วยไหม
น้ำเหนียว
ไฟนี่คืน ไฟนี่คืน
เอางี้แล้วกัน
ครับพี่
พี่ซื้อจริง แต่ว่าราคาที่ภูมิบอกมานี่มันโหดมาก
ไม่ไหว
หัวใจเข้าใจพี่
มันโหดมาก
ซื้อบ้านได้อ่ะ
800,000เลยคือแบบโห ทั้ง
ซื้อบ้านกระต๊อบได้หลังหนึ่งอะ
แล้วตอน
ทั้งพระชัยทั้งเหรียญเนี่ย
ลดหน่อย
พี่ขอสักคำ
คำเดียว
อย่าที่คำเดียวมันให้ขึ้นมา
อ่า
ต้องคำดีๆนะมันให้นะ
ให้เมียต่อให้หน่อย
ต่อสัก600,000
750,000แล้วกันนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหวจริง
เออ
ไม่ไหวเหรอ
พี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แน่ใจไม่ไหวนี่เมีย
ไม่ใจ
มึงแน่ใจเหรอ
พี่ขอให้แล้วนะโอ้โหเฮ้ย
มึงแน่ใจเหรอ
เจออันนี้ก็โหแล้ว
เฮ้ยพี่ พี่
ดูหน้า
ให้ราคา
ไอ้นะ
ให้
เอาโอเคจ้อปล่อยก่อน
พี่เจ็บจริงโอ้ย
ต้องให้ถึงมือ
750,000เดี๋ยวไปส่งด้วย
ใช่เดี๋ยวไปส่งได้ส่งที่ห้องใช่ไหม
จะต้องให้ถึงมือโถ
นี่ นะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้เมคนะ 750,000นี่คือแพงมากนะแต่ว่า
ตาเขาสวยอยู่
แต่พระสวยแต่ก็คือว่าถ้าถามผมอะคือพระชัยวัดเป้งยงสวยกว่านี้ผมมีแต่ถ้าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยผมว่าเหรียญเนี้ยสวยตั้งแต่ที่ผมผ่านมือมาเลยนะอันนี้สวยสุดเป็นลักษณะที่แบบรูปแบบที่หาได้ไม่ง่าย
ดีกรีที่หนึ่งอ่ะคือรับประกันด้วยดีกรีที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่ไหนครับที่หนึ่งที่ไหน
รับประกันพุทธคุณ
ไหนอะไหนบัตรขอดูบัตรหน่อย
ที่งานที่
ขอดูบัตรเอาบัตรนะ
งาน บัตรที่หนึ่งใช่ไหมมีรูปมีบัตรกล่องอยู่แต่กล่อง
บัตร เอา
กล่องอยู่ไหนเนี่ยนี่เห็นไหม
ไม่มี คือกล่องไม่มีกล่องไม่มี
เอาเละเทะไปหมด
นี่
ถ้าไม่มีก็ 700,000
มีรูปมีรูปมี
เอา
700,000 ไม่
รูป
เมียต่อเก่งไหมเนี่ยเมียพี่เนี่ย
ได้ต้องเอาตรงนี้
มีรูปมีรูปมีรูป
ตรงนี้เลย700,000ไม่ได้
มึงเตรียมความพร้อมเลย
ไหน
เอาไปเอาดิ
ภูมิแล้วกล่องที่หนึ่งพี่อ่ะ
เอารูปก่อนเอารูปก่อนกล่อง
ไม่
ไอ้นี่เก็บกล่องที่หนึ่งไปหมดเลย
เอามาเลย
ที่หนึ่งอยู่ที่จานเพาะ
ถ้าไม่มี
เอาไปขายกินหมดเลย
มี
700,000 อ่ะ
ที่หนึ่งมีที่หนึ่ง
ไหนดูหลักฐานก่อน
ให้เวลา 5 4 3 2 1หมดเวลา 700,000
ให้ดู ใจเย็นใจเย็น
เป็นไงเมียพี่ต่อเก่งไหม
ต่อเก่งมาก ไปต่อผมในห้องได้นะ ไปต่อผมในห้องได้นะ
กูว่านะคู่เนี้ย
จะมีสุดท้าย
ตอนนี้ไอ้นี่พูดเหมือนเล่นนะเอาจริง
เอาจริง
เสียบ้าพ้นหมดอยู่นิ่งๆ
โอ้โห ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะ
เดี๋ยว
เยอะ
แค่เดินเลี้ยวมาร้านเฉินก็
ภูมิเฮ้ย เรียน
นี่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไหน อ๋อคือองค์นี้ใช่ไหม
ใช่องค์นี้ครับ
องค์อื่นเปล่า
อ๋อโอเค
ที่หนึ่ง
ได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่วันที่หนึ่ง
ก็เหรียญนี้ก็มีดีกรีรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับแต่เนี่ยพี่ซื้อเนี่ยคือพี่ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้ว
ครับ
สงสารเขาหรือว่าอะไร
จะที่หนึ่งหรือไม่ที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับพี่
ครับ
คือพระฟอร์มเนี่ยถ้าไม่เจอทองคำหรือเงินน่ะ
ใช่ยังไงก็กินขาดอยู่แล้วพี่
มันมีโอกาสเราไม่อยากจะพูดว่ากินขาดแต่ว่า
ใช่
บางครั้งสวยกว่านี้อาจจะมีแต่เราบางทีเราก็มันของสวยบางทีก็
พอใจไง
มันอยู่ที่ความพอใจคนต่อคนในการซื้อขายอยู่ที่ความชอบด้วยครับเครื่องใช่
ใช่
เราสงสารไม่ใช่อะไร
ก็
ใช่สงสาร
หรอก
750,000นะจ๊ะเมียจ๋า
ก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังถึงเวลาของท่านอีกแล้วครับผม
ภูมิขอเบอร์บัญชีหน่อย
กสิกรครับพี่
750,000เลย
750,000 โอ้ไม่ซื้อถือว่าแพง
เจอฮะ
ไม่น่าไปต่อมันเลย800,000
มาก
เชื่อนะพี่ผมบอกแล้วพระหลวงปู่อ่ะผมบอกพี่ซื้อราคาเนี้ยมันแพงกว่านี้ใช่ไหมแต่วันนี้พี่แพงหน่อยพี่คำนี้พี่บอกผมบอก
ไม่ ไม่พี่
เอางี้
พอใจตั้งแต่800,000แล้วอะ
อ๋อ
เออไม่คิดว่ามันจะต่ำกว่านี้เลย
เอางี้นะ พี่วิเคราะห์ให้เลย ไอเหรียญเหรียญรุ่นแรกนะทองคำอ่ะตอนที่พี่10 ปีแล้วอ่ะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านแต่ตอนนี้มัน10 ล้านอัพไม่มีของด้วยไม่มีของ
10ล้านอัพอยู่แล้วไม่มีของด้วยให้ซื้อด้วย
เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรกอยู่ที่ประมาณตอนที่10 ปีแล้วที่พี่เล่นสายหลวงปู่โต๊ะพี่เล่นมา14
กี่แสน
ปีแต่10 ปีที่แล้วมาเล่นหลวงปู่โต๊ะเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินพี่ซื้ออยู่ประมาณราคาเล่นอยู่ประมาณ 5-6 แสน
ตอนนี้
5-6 แสน
2 ล้านอัพต้องมี2 ล้านอัพ3 ล้านต้องมีสวย
ใช่คือถ้า2 ล้านกว่าบาทเนี่ยบางทีอาจจะสวยทั่วไปแต่
สวยทั่วไปแต่ถ้าแชมป์ต้องมีเลข 3 แน่นอนใช่ครับพี่ใช่
จัดๆเนี่ยถึง3 ล้านมาแล้วใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า เหรียญรุ่นแรกอะถัวเฉลี่ยเนี่ย ตอนที่พี่เล่นแรกๆก็อยู่ประมาณแสนกว่า2 แสน
อืม
ตอนนี้ถ้าราคาอยู่ที่ประมาณทั่วๆไป 3-4 แสน ถ้าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยมันไป 2-3 ล้านแล้วเหรียญรุ่นแรกพี่ว่าอนาคตจะถึง1 ล้าน
ถึงแน่นอนพี่
ก็ภูมิก็ดูแล้วกันที่พี่เคยทำนายไว้มีผิดสักเรื่องไหม
ไม่มีผิดเลย ก็ถ้ามาคืนอันนี้ถ้าซื้อเนี่ยให้อันนี้ให้ก็ขอซื้อคืนได้เท่าไหร่
เราก็ วันนี้ ไม่ เดี๋ยวไม่ วันนี้เราก็ไม่วันนี้เราก็ซื้อเลยล้านหนึ่งไง
เฮ้ย
อ๋อโอเค
ใจเย็น
ขอบคุณครับพี่ครับ
ซื้อเพื่ออนาคต
ไม่แต่คือผมว่าตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะเมื่อไหร่แต่ผมเชื่อว่า
อ่ะธนาคารอะไร
กสิกรพี่ครับ
จะถึง1 ล้านบาทในอนาคตนี่
เลขบัญชี
เฮ้ย
นี่ อย่าลืมนะ
อะไรเนี่ย
เบอร์ห้องเรา 02
โอเคแล้ว inbox
เฮ้ยเดี๋ยวมึงนี่นะมึงนี่นะ
พี่ขอลิ้น ไอ้นี่ลิ้นไอ้นี่เพื่อนๆเนี่ยเขาพูดมาหลายคนเลยนะว่าเฮ้ยเดือดจ้อแม่งยกคนน้ำหนักเป็นร้อยได้อะ
อืม
ภูมิหนักเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นหนัก90กว่า
ตอนนั้น90ใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ละ
ใช่ 80กว่า
80 กว่า
ใช่
เอางี้อ่ะ นี่จ่ายตังค์มาแล้วยกคุณโชว์หน่อยว่าจอนี่สามารถยกคุณได้สบาย
ได้โอเค
อย่าทำตัวเก่งนะ
ได้ครับ
นี่จ่ายตังค์แล้วทำได้ทุกอย่างเลย
เอาให้นะคะ
ได้ครับ โดนเนี่ยโดน
ขาอ่อนอ่ะไหนไหนแล้วยกโชว์กล้องหน่อยดิ นี่
นี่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 
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง
ทุบลงมาทุบมาทุบมา
โอเคโอเคพอแล้วจอพอแล้ว
อะไรอ่ะกลัวความสูง
นี่ โชว์เป็นไงภูมิ
ดีไม่แต๋วออกเมื่อกี้
ได้
กลัวความสูงเหรอคะแล้วกลัวความเสี่ยวไหมอ่ะ
ความสูงครับความสูงไม่กลัว
เอา
เอาเรื่องง่าย
ก็ วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ2
ใช่
องค์ในราคา
750,000 บาท
750,000
บาทครับผมนะฮะ
ก็ถือว่า น่าพอใจนะฮะก็
ขอบคุณพี่เฉินมากนะครับขอบคุณ
เขาอะพอใจแต่พี่อะ
ใช่แต่ภูมิ
ขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ
อีก 10 ปีพี่ค่อยขาย
นี่ก็คือเอาจริงๆนะเพื่อนๆก่อนหน้าที่ภูมิจะมาทำคอนเทนต์เนี่ยเขาอาจจะเคยทำเนี่ยกี่รอบแล้วประมาณ
ยาเสพติดเหรอหรือว่า
อุ้ย
เมื่อก่อนเขาฟอกเงิน
เคยทำ หลายรอบแล้วครับ
ประมาณ 3-4 รอบได้ใช่ไหมที่ซื้อขายกับภูมิแต่ว่าเพื่อนๆรู้
ใช่
รู้อะไรไหมก่อนหน้านี้ที่เคยที่จะมาทำคอนเทนต์เนี่ย
อย่าร้องถูกพี่ อย่าร้อง
โอ้ที่รักโอน
พี่เฉินอย่าร้องไห้
กูว่าคอนเทนต์สุดท้ายอ่ะ
คอนเทนต์ท้ายไม่คอนเทนต์ท้าย
ไม่แล้วก็ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆที่ภูมิจะมาทำคอนเทนต์เนี่ยจริงๆเขาเอาพระมาเสนอผมมากกว่าที่เขาเอา
เยอะมากเยอะมากแล้วคือ
ได้ทำคอนเทนต์อีกนะมันไม่จบไง
ไม่เคยโดนเลย
ก่อนหน้านี้เอาพักเกมาไงวันนี้
ไม่จบ
ใช่
พาเทพ
ใช่
ใช่ใช่
มา
พี่เฉินก็เลยไม่จบเพราะว่าผมไปเดินท่าพระจันทร์มาตอนนั้น
ใช่ ใช่แล้วก็ไม่จบสักที
ไม่จบสักทีตอนนี้จบแล้วนะ
ไปขายคนจีนได้อยู่
จบ
ก็คือพูดง่ายๆว่าภูมิที่เอาพระมาแนะนำมาเสนอเนี่ยจริงๆก็ไม่จบเยอะแต่ถามว่าภูมิก็เล่นพระมีคุณภาพพูดถึงไงพระที่ลังเทพซื้อได้ถือว่าต้องเป็นพระที่ค่อนข้างสวยมีคุณภาพแพงไม่เป็นไรเราซื้อเพื่อให้ราคากลไกในตลาดเนี่ยขยับพอเราลังเทพมักจะเขาเรียกอะไรนะออกตัวนำก่อน
ครับ
นำในการซื้อพอซื้อปุ๊บเฮ้ยลังเทพแม่งซื้อเท่านี้แล้ว
20ปีค่อยขาย
คนก็กล้าซื้อตามมันก็จะเป็นกลไกของตลาดเหมือนกับหุ้น
ครับ
งั้นโอนเพิ่มอีก250,000ไหม
เฮ้ยใจเย็น
คนเป็นคนดีมากเลย
กลัวคนรวยกลัวคนรวย
ก็ใช่ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องภูมิมากนะ
ครับขอบคุณพี่เฉินมากๆนะที่วันนี้ช่วยอุดหนุนผมนะครับ
ใช่ ก็วันนี้ถ้า
ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่กดไลค์กดแชร์
ให้ช่องเฉินลังช่องลังเทพแล้วก็ช่องภูมิ 249ด้วยนะครับ
ภูมิ 249 นะครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวขายไปช่องนึง
นี่ช่างน้องขนม
ช่อง
หนูนะ
น้องขนมนะครับก็ใส่ตามไว้นะครับพี่เฉิน
ขนมพักเครื่อง
แฟด
ลังเทพขนมนะครับ
แฟด แฟด
ขนมพักเครื่องพี่ขนมพักเพชร
แฟดแฟดใช่ไหม อ๋อ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่พูด
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ก็ วันนี้ตัวผมเฉินลังเทพ
ท่านรัฐมนตรีการคลังผลลังเทพ
ครับ
ขนมมังเว
น้องขนมเมียจ๋า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดอะจอแล้วก็น้องภูมิ 249เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจากสักที
เดอะจอนะครับภูมิ 249นะครับ
นี่
โคตรหล่อเลยครับผมเดอะจอ
โอเค ขอลาไปก่อนนะคร
ไปแล้วครับ คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ไปเข้าห้อง
ค่ะ
<laughs>